สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะมาหลังจากที่เรารีวิวของที่ซื้อมาสองไปแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะมาแกะขนมที่เราซื้อมาค่ะ เป็นขนม Daiso รสนมนะคะ มันมีหลายรสนะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูนะคะรอบๆนะคะ เป็น Daiso รสนมนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็จะมาแกะกัน เขาบอกว่าให้แกะจากตรงนี้นะคะ เห็นไหม ตรงนี้ นะคะ นะคะ เราก็มาแกะกันเลย แกะตรงนี้นะคะ มันก็จะมีรอยให้แกะ แล้วก็แกะกันเลยค่ะ อืม โอ้ยแกะยาก เอ๊ะ ยาก แกะแล้วนะคะ เริ่มแกะแล้ว เดี๋ยว กลิ่นหอมอะ แล้วก็ค่อยๆแกะกล่อง เจ้าตัว Daiso นี่ออกมานะคะ อ๋อ มันเป็นแบบนี้ค่ะ กล่องลายสวยอะ นี่ค่ะ มันเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็จะชิมดูนะ ชิมดูกันเลย เดี๋ยวเราชิมเลยนะคะ ยาก กลิ่นหอมมากเลยอะ เอาแค่อันเดียวพอ นี่นะคะมันเป็นแบบนี้เยอะเลย เข้าใจนะช็อกโกแลตมันละลายกินเลยค่ะ
มันอาจจะมีถุงพลาสติกอะไรอยู่ก็ได้
ว่ามา
แกรู้เหรอ
อืม
มันกับมีเลยอะ
อร่อยมากค่ะ อ่าว่า
เขาก็ถามว่าเออ
อืม ร้อนมากเลย
อืม
แต่ว่าข้างนอกมันจะขมๆเพราะมันเหมือนดาร์กช็อกโกแลตนะคะ
อืม
แล้วเราไปลองค่ะค่ะบ๊ายบาย